สวัสดีครับ วันนี้เรามาปลูกบอนสีกัน วันนี้เราได้บอนสีมาสี่ต้น เราจะมาเริ่มปลูกบอนสีกัน สำหรับมือใหม่หัดปลูก มาดูว่าเรามีบอนอะไรมาเริ่มปลูกกัน สำหรับบอนสีที่เราได้มาปลูกก็จะมีอะไรบ้างล่ะเนี่ย อันนี้เนี่ย บัวแดง แล้วก็ฮกหลง อิเหนา อันนี้น่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ เรามาปลูกกันเลย ไป เรามาลงมือปลูกกันเลย ก่อนอื่นก็รองกระถางด้วยมะพร้าวสับนิดนึง นี่น่าจะเป็นบัวแดง แล้วก็เทเลย รากดีเลย มือใหม่ก็ต้องเริ่มจากต้นไม้บ้านๆ นี่แหละ โอเค เรียบร้อย ก็ตามด้วยอะไรเนี่ย ฮกหลง อันนี้รากก็สวย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ก็อีเหนา อีเหนาด้วยนะ ก็โอเค พอแล้ว พอแล้ว เหนา <coughs> อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ นี่ยาว นี่ยาวต้องเอาดินออกมา เก่าออกไปด้วย เรียบร้อย ดูกันเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยว เราก็จะมีบอนสีสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง เรามาหัดเลี้ยงบอนสีไปด้วยกัน ทีนี้เราก็จะรดน้ำ รดน้ำ <coughs> เห็นเขาว่ารดน้ำแล้วเขาใส่ไอ้เครื่องดื่มชูกำลังไปด้วย เราก็จะใส่เหมือนกันกับเขาไปสักหนึ่งฝา แล้วก็ รดไปเลย ชุ่มฉ่ำไปเลย รดให้ชุ่มๆไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะ เอาไปไว้ในร่ม ไปไว้ร่มก่อน ก็ เดี๋ยวค่อยมาดู การพัฒนา ของต้นบอนสีของเราว่าจะ ไปได้ดีขนาดไหน ก็ คลิปนี้ก็ คง เอาไว้แค่นี้ก่อน